ขนมครกนะคะ
ครกกรอบสูตรโบราณครับ
ขอบขอบจะกรอบข้างในจะนุ่ม <laughs> แล้วก็มีหลายไส้เลยนะคะ มีเผือก มีข้าวโพด
ฟักทองมันม่วงครับ
มีฟักทองแล้วก็มีมันม่วง
แล้วก็กะทิสดต้นตำรับไม่ใส่ไส้ครับ จะเป็นกะทิสดต้นตำรับไม่ใส่ไส้ นะ
ก็คือเป็นต้นตำรับเลยไม่ใส่ไส้ ถัดไปของร้านพี่เขาก็จะเป็นขนม ขนมกล่องไม้ขีด นี่ มีไส้บลูเบอร์รี่ มีไส้กล้วยหอม มีไส้ช็อกโกแลต มีไส้ข้าวโพด มีนมสด มีชาไทย มีสตรอเบอรี่ มีเผือก มีครีม มีสังขยานะคะ อันนี้เป็นเครื่องที่ทำขนมกล่องไม้ขีดนะคะ พี่เขาอบขนมไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ
ได้นะครับ ขนมกล่องไม้ขีดนุ่มๆเลยครับผมชอบไส้ไหนเลือกใส่ถาดไว้ก่อนได้เลยนะครับ จะมีสองราคาครับราคากล่องเล็กราคากล่องใหญ่ครับ
เอาหัวหมูไปก่อน